ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับหนึ่ง
เป็นคนขวางโลกอะ
อ่า
นะครับรองลงมาเลสเตอร์
ฮะแมนยูอันดับหนึ่งเลยไหม
แมนยูอันดับหนึ่งคะแนนนำอยู่
อ่า
อ่า
วันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงเลสเตอร์นะ
หงที่อะไรหงที่อะไร
หงส์อันดับสามคะแนนตามอยู่หกแต้มเอ้ยสามแต้มถูกไหม
จริงอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้
สามแต้ม
อ่า
ไง
สามแต้ม
อ่าสาม
ถ้าวันนี้แพ้ตามอยู่หกแต้มอ่าพี่หอยยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ ไม่เป็นไรหงไอ้หอยหอยไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้
ไม่เป็นไร
หงลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสาม
โอ้เหรอ
เพราะว่าเมื่อวานเลสเตอร์ไง
อ่า
ทำไม
เออเขาเขาคะแนนเขาก็เลยได้มาเป็นอันดับที่สองตอนแรกตอนแรก
ครับ
เหรอ
เออลิเวอร์พูลอยู่อันดับสอง
อะไรพี่พี่จะว่าอะไร
เขา
ลิเวอร์พูลนี่หมาตีนต้น
เฮ้ยเขาได้แชมป์มาทีงแล้วนะเว้ย
อะไรมาตินต้น
โอ
เออ
พี่ปีแล้วใช่ป่ะปีแล้วใช่ป่ะที่เขา
้ย
ฮะ
ปี
ได้
ใช่ใช่ปีแล้ว
ที่แล้วปีที่แล้ว
ถูกป่ะ
อ่า
เอ อ
มันก็ไม่มาตินต้นเพราะอะไรเพราะฟันไดเขาเจ็บไง
อ่า อ๋อเหรอเหรอ
อ่า
เอาแต่
เอ๊ะ
กองหลัง
ปีนี้ตอนนี้ฟันไดเขาก็
มะไม่ได้ลงครับผมเปิดดูรายชื่อแล้วเดี๋ยวลองวิเคราะห์กันแล้วกันอ่าเดี๋ยวในขณะที่รอ
เอาคุณวิเคราะห์มาดิคุณวิเคราะห์มา
คือผมมองอย่างนี้วันนี้นะเอาจริงผมไม่ได้แฟนฝั่งไหนผมดูหมดแต่ผมรู้สึกว่าเอาผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเสียเปรียบอยู่แมนยูเนี่ยได้เป็นต่อ เป็นต่อเรื่องอะไรเป็นต่อเรื่องนักเตะ full team นะอ่ะผมพูดเร็วๆแล้ว
ครับ
อ่า
กันตัวสำรอง ก็สามารถเปลี่ยนเกมได้
ครับ
เหรอ
แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยคือเขาไม่เต็มอ่ะ เนี่ย
มีใคร
ฟานไดไม่ได้ลง
อ่า
อ่าเดียโก้โชต้าก็ไม่ได้ลงอีก
อืม
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมดูนะฮะเฟอร์บินเอ่อเอ่อเฟอร์บินโญ่เนี่ยคือ ก็มาเป็นจากกองกลางใช่ไหมก็ลงมาเป็นกองหลัง
ครับ
เสียเปรียบ
คือเขาไม่ได้มีตัวเต็มสักตัวเลยอ่ะ
แต่มีแต่ไหมพี่แป๊ะ
ถามหน่อย
ฮะ
ผีเนี่ยเอริกคันโตนาได้ลงไหม
อิลิคาโนน่า
โอ้โหยุคไหนเนี่ย ยุคไหนเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าหงส์เนี่ยมีเอียนรัดเปล่าเอางี้ดีกว่า
เอางี้ เราเอาตัวแทนเรามาเถียงเนี่ยก็ไม่ได้ผมเราเป็นเราเป็นสื่อถูกไหมเราก็ฝักใฝ่ฝ่ายใดไม่ได้เราเอาฝั่งปีศาจแดงกับฝั่งหงส์เนี่ยมาเจอกันดีกว่า
น่ะ
ดีไหมป๋า
เอามาเลย
อ่ะไปเจอเลยฮะตัวแทนนะครับ
ใคร เอามาไม่ไม่สูสีกันเลยนี่หว่า
เอาไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ นี่คุณดู
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนหงคุณอะไรเนี่ย
นี่
คุณกินอะไร
สวัสดีครับ
ล้อเลยเหรอ
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ว้าย ฉลองครับพี่ฉลอง
นี่ นี่
เดี๋ยวฉลองเรื่องอะไรบอลยังไม่เตะเฮ้ย
เดี๋ยว พี่แท่ง
ชาบูพี่ชาบู
นี่เป็นไง พี่แท่งฟิลเนี่ยฟิลดูบอลจริงๆอ้าวทำไม
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุดก่อนถามเลยผมบอกว่าคุณซีครับคุณเอาเด็กเด็กเด็กผีใช่ไหมเนี่ยฝั่งเสนาหอย
เด็กผีเด็กผี
อ่า
แล้วดูนี่เขาไปเอกไอ้นั่นมันตัวประกอบคุณ ชายหนึ่งคุณเอาชายหนึ่งมาคุณต้องเอาให้มันสูสีกันหน่อยดิ
ป๋านี่เขาแมงปอล้อคลื่นทั้งคู่เลยนะ
คนขวานะฮะลิเวอร์พูลนี่แมงปอล้อขึ้นไอ้นี่ขึ้นล้อแมงปอนะครับฝั่งเสนาหอยเนี่ย
แมงปอล้อเล่น
เออ
แมงปอล้อเล่นเออ
เออ
เอ้าพี่แท่งครับ
ครับ
วันนี้คิดว่าเราจะเสียเปรียบไหม
ไม่ครับอยู่ในบ้านครับ
พี่ อยู่ในบ้านแต่ไม่มีคนดูนะพี่แท่ง
ฮะ มันไม่ต้องเดินทางครับไม่เหนื่อย
แน่เออ
อ๋อหมายความว่านักเตะไม่ต้องเดินทาง
อืม
ใช่ครับนอนเต็มที่
มันนอนที่นั่นหรือไงฮะมันนอนที่นั่นหรือไงหรือว่าอะไร
เออ
ใช่พี่แล้วก็เอ่อไซส์สนามเนี่ยคุ้นเคย
เออ
ไซส์สนามคุณเกินคุณเหตุผลคุณเกินไปว่ะ
นะ
พี่แท่ง
จริงๆพี่ถ้าเป็นนักบอลพี่จะรู้เลยว่า
สนามมันมาตรฐานไม่เหรอสนามมันมาตรฐานดิ
ขนาดสนาม ของของแต่ละสโมสรต่างกันครับ
อ๋อเหรอ
อ่านี่เป็นไง
ต่างกันห้าเมตรต่างกันเจ็ดเมตรต่างกันแปดเมตร
เหรอ
แล้วก็แล้วก็เสาธงที่นั่ง
เหรอ
แล้วก็โลโก้เนี่ย มันคุ้นคุ้นตากว่า
เหรอฮะ
เอาไงเสนาหอยเอาไงเขาบอกว่าเขาสนามเขาได้เปรียบ
อ่ะนี่ เออ อ่ะ
ครับ
คือ เล่นในบ้านเนี่ยระวังชนโต๊ะ
ผมมั่น ผมมั่นใจ
เฮ้ย
อาหารนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้
ผม
เดี๋ยวพี่แท่งแป๊บนึง
คุณให้คุณให้เสนาหอยพูดบ้าง
ผมมั่นใจขนาดสั่งชาบูมากินเอางี้แล้วกัน
นี่
เอาเสนาหอยคุณว่าไงคุณว่าไง
เอาเอา
นี่นี่ยังไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะเพราะว่าถ้าผมชนะเนี่ยไอ้หอยเลี้ยง
นี่ เออ
คุณแท่งคุณหยุด
คือ
หอย
ก่อนคุณให้เสนาหอยพูดบ้างเสนาหอยคุณ
พี่หอย
หอย
พูดมา
ถ้าผมชนะชาบูมื้อนี้คุณต้องออกนะ
เออ
เออเออ
คือ กินชาบูเวลาแข่งเสร็จระวังตัวชานะครับผม
ไอ้ยา
เออเออ
ปากดี
ถึงแม้แต่แมนยูนะฮะสถิติ
ครับ
ยังไม่ค่อยดีสิบครั้งหลังสุดแพ้พี่เก้าครั้งผมชนะพี่แค่ครั้งเดียวแต่วันนี้จะเป็นอีก
อ่า เออ
ครับ
ครั้งที่พี่ต้องกลับบ้านตัวชาครับผม
เออนี่
อื ม
คุณคิดว่าวันนี้แมนยูจะกี่ศูนย์ครับ
อืม
แมนยูจะกี่ศูนย์คืออะไรพี่กิ๊กมัน
จะยิงกี่ลูก
จะชนะกี่ศูนย์ชนะกี่
ยิงกี่ลูก
แช่งนี่
ศูนย์
ศูนย์เดียวดิศูนย์เดียว
เออ
ผมบอกเลยวันนี้ไม่ต่ำกว่า
แมนยู
สองศูนย์
สองศูนย์คือแมนยูได้เหรอครับ
เอ้าลิเวอร์พูลได้ผมจะพูดทำไม
ซื้อ ซื้อทีมไหนเนี่ย
พี่แท่ง
เพราะผมบอกได้เลยว่าแมนยูวันนี้
พี่แท่งฮะ พี่แท่ง
full team มากๆ
นี่อ่ะพี่แท่งนี่พี่หอยเขาบอกแล้วแมนยูวันนี้เขา full team นะของพี่แท่งเนี่ย
ฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
ฟานไดไม่ลงนะพี่
เจ็บเยอะมาก
ฟานไดไม่ลงโชต้าก็ไม่ได้ลงนะ ยังไงดีพี่แท่ง
นี่แหละครับทำให้แมนยูเนี่ยแบบหยามใจ คิดว่าสองคนนี้ไม่อยู่เขาเลยจะบุกใส่เรา พอบุกใส่เราก็จะเจอสามตัวประสานตัวหน้านะครับเข้าทำนะครับคนละลูกวันนี้สามศูนย์ครับ
อ๋อ ครับ นี
เหรอ่แต่วันนี้
แก้เกมยังไงครับ
วิลิเวอร์พูลจะเจอแผน สี่สี่สอง diamond ไม่ใช่ สี่สี่สองไดมารู บอกได้เลย แมนยูวันนี้ตัวกลางที่เป็น
เก่ามากไอ้หอยแผนมึงเก่ามากไดมารูยุคไหน
อะไรนะ เออสี่สี่สอง
ทำไมนะกองกลางทำไมนะพี่หอย
ผมไม่ว่าจะเป็นบู
เสนาหอยครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ็อกบา
เสนาหอยเสียงคุณดีเลย์เสียงคุณเลย
หรือว่าแม็กโทมิเน่จะล้มพี่แน่นอนกองกลางผมแน่นมาก
นี
ป๊อกบาไป่ไหนอะป๊อกบาคุณอ่ะ
ว่าบ็อกบาไงบ็อกบาบูโน่เฟร็ดแล้วก็แม็กโทมิเน่
อ่า
เนี่ย
อ๋อโอเคอย่าทะเลาะกันเองนะ
คาวานี่ลงเอ้ย พี่คาวานี่เป็นตัวสำรองถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยเขาคุยปล่อยเขาเถียงกันปล่อยปล่อยเขาเถียงกันหน่อย
อะไรนะอะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
คุณเสนาหอยคุณใช้คุณใช้อะไรพูดเนี่ยคุณเสียงคุณมันดีเลย์อะไรใดๆแหลกลานเลย
พอดีหูหูไม่ได้ยินพี่หูมันมันตกไป นิดนึงขอโทษจริงๆ
ตกไปไหนครับหูคุณตกไปไหนครับ
อ้าวหูตกไปหูพี่
มันเป็นลางหรือเปล่า
ตกลงความพร้อมมีไหม
มีเมื่อกี้ยังซ้อมอยู่ดีเราไปหูมันตกอันนึง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แมนยูมึงอะมีความพร้อมในการไลฟ์ไหม
เออว่ะ
อ่ะแมนยูยังไม่ต้องไปคุยถึงเขาหรอกเอาตัวเองเนี่ยมีพร้อมในการออกทีวีไหมเนี่ย
โอ้โดนด่าซะงั้น ออกสิได้ยิน
กองเชียร์อย่างเงี้ยมันมันจะชนะไหมทีมอ่ะ
นี่เป็นไงเสื้อ
ผมเนี่ยซ้อมซ้อมไลฟ์ถ่ายทอดสดตั้งแต่เที่ยงแล้วคุณพร้อมหรือเปล่าเนี่ยแมนยู
นี่
ผมมาตั้งแต่แปดโมงเช้า
คุณให้เกียรติคุณให้เกียรติปากิ๊กไหม
พูดถึงแมนยูดีกว่า
เอาโอเคโอเค
ลิเวอร์พูลดีกว่าคุณไม่ต้องมาพัน
เอาเป็นว่าผมไม่พูดถึงแมนยูผมพูดถึงแฟนคุณดีกว่าตอนนี้
เอ้ ย
เอ้
ผมอยากคุยเรื่องแฟนคุณคุณ
ยเอ้ยเฮ้ยใครพี่
เอ้
มีแฟนอีกแล้วเหรอ
กิ๊ก
ย
ครับคุณเสนาหอย
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรนะ
มีแฟนอีกแล้วหรือ
เอ้ย
ไม่เข็ดไม่เข็ด
นึกเหรอนึกเหรอว่าผมจะเข็ด
เฮ้ย เอารูปขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ
ขอดูรูปหน่อยฮะขอดูรูปหน่อย
เอารูปขึ้นมาดูหน่อย
เฮ้ยมีรูปด้วยเหรอ
ไอ้ยา
เอารูปมา เขาชื่ออะไรฮะเขาชื่ออะไรครับพี่หอย
จีบ จีบลูก
โอ้
เธอชื่ออะไร
โหใครอ่ะ
เออขอโทษนะฮะวันนี้มา
ส้มเชงชื่อส้มเชง
มาพูดเรื่องแมนยูป่ะเนี่ย
ตอนแรกพูดเรื่องแมนยูตอนนี้กูพูดเรื่องมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ เอายังไงพูดหน่อยพูดหน่อยพี่หอย
ก็ ก็ดีฮะความรักเป็นสิ่งสวยงาม
ลื่นไม่เงียบเลยอ่ะ
อะไรนะ
ความรักเป็นสิ่งสวยงามครับก็ต้องมาเป็นเรื่อยๆฮะ
อ่า
โอ้โบราณมากเลยเฮ้ยโบราณพอๆกับไทยไดมารูเลย
แล้วถ้าเขาถ้าเขาหนี เออ ครั้งนี้จะมีหนีไปแต่งงานหรือเปล่าเนี่ย
ใคร
อะไรนะฮะแต่งงานเหรอ
ใครหนีไปแต่งงาน
มีไหมมีไหมจะมีไหมเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่เอาแล้วนะซิกผงซิกแพคอะไรไม่เอาแล้วนะ
เอ่อก็
เนี่ยหูฟังมันขาดไปข้างแล้วมันไม่ให้ได้ยินอะไรมันได้ยินอะไรดีเลยไปหมดแล้วเนี่ย
ซีเบาๆสิ เบาได้เบาสิ
แต่ผมก็เริ่มทำซิกแพคเพิ่มเติมแล้วนะฮะตอนนี้
เอา
คือไม่อยากทำเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพอทำปั๊บเขาพอรุ่งขึ้นเขาก็ประกาศมีแฟนอีกแล้วอะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
เอา
ตรงนี้ดีกว่าคนนี้จริงจังแค่ไหนดีกว่าน้องเค้กส้มเลยเนี่ยที่คุณว่า
เออ
ผม ผมจริงจังมากครับผม
นี่
จริงจังมากๆ
คือขอแต่ง
จริงจังเหมือนแผนสี่สี่สองไดมอนด์วันนี้แหละครับ
นี่ อันนี้อันนี้น้องเค้กส้มเขารู้เปล่าเนี่ยว่าเขาเป็นแฟนกับพี่หรือพี่รู้คนเดียว
เอกส้ม
เอ้าเขาก็ต้องรู้สิครับผม
เออเอาก็ถามดูไง
คนบ้าอะไรจะคบแบบไม่รู้ไม่รู้
เออเออเออ
ใครวะเค้กส้มใคร
เออ
ฮะ
นี่ไงเอ้าคุณแท่งคุณแท่งไม่รู้จักเค้กส้มคุณคุณอธิบายนะน้องเค้กส้มเป็นใครเนี่ยคุณอธิบายแท่งฟังหน่อยดิ
ใครอ่ะ ไม่รู้ เออ แนะนำน้องสะใภ้ให้รู้จักหน่อย
เออ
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 แต่เดี๋ยว
แนะนำน้องสะใภ้ให้รู้จักหน่อย
คุณศักดิ์สิทธิ์
เค้กส้ม จ๋า
อย่าให้ผมพูดถึงผู้หญิงคนนั้นนะ
ใครอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์
ใครอ่ะไม่เอาดิอย่าหาเพื่อนดิมันไม่มีอ่ะ
พี่อยากรู้ไหมครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ขณะนี้คุณหันมองออกไปนอกกระจกใครกำลังกวาดอะไรอยู่คุณ
เออ นี่นี่ คุณหอยคุณรู้ไหมผมนั่งอยู่กับใคร
ใครกู
นั่งอยู่
ใครใคร
ก็อยาก
กับใคร
ใคร
รู้ว่ามึงนั่งอยู่กับใคร
ไอ้พวกเราออกมาดิพวกเราออกมาดิพวกเราออกมาดิ
ไหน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 
มาโชว์ตัวกันหน่อยแล้ว
ไหนไหนไหน
คุณมาโชว์ตัวกันหน่อยแล้วมาโชว์ตัวกัน
เฮ้ย
โอ้
หน่อยมาโชว์ตัวกันหน่อย
นี่ไง
เฮ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แมงปอแมงปอแมงปอ
เออ
นี่ พยานปากเอกเลย
เออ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 
โอ้คนโคตรเยอะ
พยานปากเอกเรื่องน้องเค้กส้มเลย
นี่
อ้าว
นี่นี่ เออ
อ้าวเอามาเสนาหอย
มึง มึงยิงไอ้หอยมึงยิงกูกูยิงมึงอ่ะเอางี้ก่อน
ยิงได้แต่อย่ายิงแรง
เออ เออทุกคนเห็นน้องเค้กส้มหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน